ครั้งแรกนะ
โอ้
ไม่เคยใส่
เมื่อผมให้แม่ลองใส่ฮิญาบครั้งแรก
อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้มีคนส่งฮิญาบมาให้ม้าครับผมเดี๋ยวเอาไปให้ม้าลองใส่กันดีกว่าไป นี่มีของมาฝากอีกแล้ว โอ้ย
อะไรเนาะโอ้ใส่เป็นกล่องสวยเลยอ่ะ
เป็นไง
นี่
ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
อ้าวกำลังคิดว่าเป็นช็อกโกแลต แกะเลยใช่ไหม
แกะได้เลย เป็นอะไรเอ่ย
ตื่นตื่นอุ๊ย
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูกันนะ
อุ้ยคืออะไรอะลองหยิบมาดูสิ
เดี๋ยวขอดูก่อนเอ้ย
อุ้ยทาดาน
เอ้
ฮิญาบครับผม
ที่เออมุสลิมเขาใส่กันใช่ไหม
ใช่แล้ว
อุ้ยอย่างนี้มาขอลองใส่ดูได้ปะไหนๆเอามาแล้วนี่
ได้สิลองลอง
ลองไปดูกัน เดี๋ยวมา
เดี๋ยวรอดูนะครับผม
เอ๊
เออ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหกะครับผมเดี๋ยวเอาโรตีหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้โหใช้ได้เลย
เป็นยังไงบ้างไม่รู้
ได้เลย
โอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ
ใช้ได้ปะ
เออใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แปลกๆอ่ะ แก้มกลมๆ
เออ เออ
<laughs> แต่ก็รู้สึกว่าผ้าแบบใส่แล้วไม่ร้อนเบาๆ
อืม
ตรงแบบเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการเป็นที่จุดสนใจกับใครเขา
เออด้วยความที่เขาแต่งตัวแบบมิดชิดด้วยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแบบปิดหมดเลย
ทุกคนคิดว่าเหมาะกับม้าไหมถ้าเหมาะนี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะให้ม้ารู้ว่าเอ้ยใช้ได้
ขอบคุณทางแบรนด์เอฟ
บี ซี
ด้วยนะครับที่ส่งฮิญาบมาให้ใครที่อยากได้ฮิญาบแบบสำเร็จรูปพร้อมใส่ทันทีที่ต้องการตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์สามช่องทางสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยแล้วก็อย่าลืมละหมาดกันให้ครบห้าเวลาด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ให้ การ มี